สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง way to go Thailand ครับ มื้อนี้ขออนุญาตพาท่านผู้ชมมาอัปเดตสวนทุเรียนตานพ ที่เพิ่นเฮ็ดสวนทุเรียนอยู่บ้านนาโป่ง อำเภอทรายมูล จังหวัดยโสธร เพิ่นก็มีเป้าหมายว่าสิเฮ็ดสวนทุเรียนในภาคอีสาน ว่าซั่นเพิ่นว่า ก็มื้อนี้เพิ่นสิมีแนวมาเว้ากับท่านผู้ชม คือพระพี่กับน้องเฮานี่ครับ ว่าการที่เพิ่นได้เฮ็ดเมื่อ 5-6 เดือนที่แล้ว เพิ่นได้รับผลกระทบอีหยังแหน่ครับ สวัสดีครับ ตานพครับ
ครับ สวัสดีครับ
ก็ขออนุญาตถามแหน่ครับว่า สวนทุเรียนเฮานี่ที่มันได้รับผลกระทบที่ว่าลมอีหยังมันเข้ามานี่มันเป็นจั่งใดก็พ่อใหญ่ ว่าให้ฟังดูครับ
โอ้ย บักทุเรียนนี่มันบ่มักลมครับ ลมปีนี้มันก็มาโพดมาเหลือ มาตั้งแต่เดือนพฤศจิกาฮอดเดือนมีนากัก
บ่
ครับ ก็เลยมาบ่มาธรรมดา มาแฮงพร้อม พัดใบบักทุเรียนหลุดเบิดครับ พอใบหลุดเบิดกะโรคเชื้อราก็ตามมาครับ
โอ้
เฮ็ดให้กิ่งแห้งครับ
ที่เห็นอยู่อันนี้นี่ ตอนนี้นี่มันกำลังฟื้นแม่นบ่พ่อใหญ่นี่แม่นบ่
มันกำลังฟื้น
โอ้ บาง
มันก็บ่อยากตายคือกัน
มันก็บ่อยากตายกัน นี่ครับท่านผู้ชม นี่เพิ่นว่ามันกำลังฟื้น อันนี้เป็นใบที่มันหลุดไปแล้วนี่ หลุดเบิด หลุดโลนเบิดเลยบ่
โลนเบิดเลยครับ
โลนเบิดเลย โอ้ อันนี้เป็นใบงอกใหม่แม่นบ่
ใบงอกใหม่
โอ้ มันบ่อยากตาย มันก็เลยฟื้นขึ้นมาใหม่ นี่ครับ
สู้ของมันคือกัน
มันก็สู้ของมันคือกัน
ปลายแห้ง หญ้าแห้งครับ
บาดนี้โรคเชื้อราของพ่อใหญ่นพเฮ็ดจั่งใดกับมัน
ก็ตัดถิ่มแล้วครับ
ตัดถิ่มเลยบ่
สู้กรรไกรบ่ได้ครับ ยาก็บ่ท่อกรรไกร
ยาก็บ่ท่อกรรไกร ครับ ตัดถิ่มเลย
ถิ่ม มันตั้งโตใหม่ เลี้ยงยอดใหม่ เลี้ยงง่าใหม่ล่ะครับบัดนี้
โอ้
เพราะว่าฮากมันยังอยู่
โอ้ มื้อนี้พ่อใหญ่นพมาเฮ็ดหยังกัน เห็นง้อมๆกับภรรยาเพิ่นนี่ เพิ่นเฮ็ดจั่งใดนี่ กับเจ้าของสวนเพิ่นนี่ สองคนเพิ่นนี่ครับนี่
ไปหาต้นไม้มาซ่อมแล้วครับ
โอ้
ตายไปประมาณ 10 ต้นนี่ล่ะ
ครับ ของตายประมาณ 10 ต้น
ครับ
ก็เลยไปเอา
ตายอีหลี
พันธุ์มาใหม่
ครับ
พันธุ์ไปเอามาจาก
พุ้นแหล้ว
หม่องเพิ่นว่าเพิ่นละติ
เลี้ยงหม่องต้นไม้อำเภอกันทรลักษ์พุ้นแหล้วครับ
โอ้ ครับ ครับ พันธุ์หยังนอฮะ
หมอนทองครับ
โอ้ อันนี้ในสวนเฮานี่ปลูกหมอนทองเบิดเด้เนาะ
หมอนทองทั้งหมดครับ
โอ้
พันธุ์ที่รสชาติเป็นที่
ชื่นชอบ
ถูกใจชื่นชอบของคนทั่วๆไป ครับ
ไปเนาะ
อื่นก็กินมาเบิดแล้วก็
สู้อันนี้บ่ได้ดอกว่าติ
สู้หมอนบ่ได้ดอกเพิ่นว่า
นี่ครับท่านผู้ชม เพิ่นได้รับผลกระทบของตั้งแต่ลมเข้ามานี่ เพิ่นก็ปลูกเสริมเข้ามาว่าซั่น ประมาณ 10 กว่าต้นนี่แหละว่าที่มันตายนี่ติ
แม่นครับ
เออ เอา นี่ครับ มีวิธีปลูกอีหยังได้บ่ หรือว่าจั่งใดเนาะ วิธีปลูก
มีวิธีรีตองหยังครับ ขุดหลุมฝังธรรมดา
ขุดหลุมฝังธรรมดา บำรุง ปุ๋ยอีหยังเฮาบ่ได้ใส่ดอกว่าติ
ครับ ผมสิบำรุงทีหลังครับ ฝังไว้ซะก่อน
นี่ครับ พ่อใหญ่นพเพิ่นมาปลูกเพิ่มก็คือว่าประมาณ 10 ต้นนี่แหละครับ นี่ครับ เพิ่นก็มาปลูกเสริมใหม่ ดูแลใหม่ โอ้ ใจสู้คัก นี่แหละเนาะ อันแม่เพิ่น อันที่พ่อใหญ่นพเว้ามื้อนั้น ข้อยก็ได้ยินอยู่ว่า อันพ่อใหญ่นพว่ามันบ่แม่นพืชบ้านเฮาบ่ติ มันก็เลยปลูกยากบ่ หรือจั่งใดครับ
บ่แม่นพืชถิ่นเฮา
มันบ่แม่นพืชถิ่นเฮาบ่ติ มันเป็นพืชทางอันหยังอะ
จันทบุรี
ทางจันทบุรีพุ้นล่ะบ่ติ ว้าย เอา
ดินเฮามัน
เออ
บ่มีธาตุอาหาร มันก็เลยเฮ็ดทุกอย่างก็เฮ็ดยากครับ
เออ เฮ็ดยากว่าติ เออ เอา ต้องใจสู้ทุกคนเนาะ
สู้เฮา
เออ ข้อยเห็นพ่อใหญ่นพเฮ็ดแล้วก็ว่า โอ้ เป็นตาเฮ็ดยากอยู่ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดคือเพิ่นอยู่เด้ อยากออกกำลังกายพอได้นั่นน่ะนี่ นี่นะครับ เอาไป
เฮ็ดย้อนอยากเฮ็ดเด้
เออ เฮ็ดย้อนอยากเฮ็ด
คันสิไปเปรียบเทียบกับเพิ่นก็บ่ได้เฮ็ด
เออ
เออ
ของเพิ่น อันของเฮาปลูกปีหนึ่งได้ส่ำใดก็ อันนี้ได้จักปีก่อนนี่ เว้าซื่อๆ เอาเว้าตรงๆ ดู
ได้ปีหนึ่งแล้วครับ
เออ บักนี่แม่นบ่ เฮาปลูกนี่ได้ปีหนึ่งแล้ว
ครับ
เออ สวนเพิ่นนี่ได้ปลูกได้ปีหนึ่งแล้วเด้อครับ นี่ท่านผู้ชม นี่ครับ มาเบิ่ง
ถ้ามันบ่เป็นหยังบ่
เออ
ท่อไม้ไผ่แล้วนี่
นี่บ่ เออ
ถ้าปีหนึ่งถ้าบ่เป็น อาการบ่เป็นแบบนี้นี่ สิลำสิตอนนี้แล้ว
เออ นี่ปีหนึ่งว่าติ ถ้ามันสมบูรณ์เนาะ
แม่น ถ้ามันบ่กระทบ
ถ้ามันบ่มีผลกระทบสิ
ผ่านมามันปีหนึ่งมันต้องประมาณนี้ครับ ความสูงก็สิท่วมหัว
ความสูงสิท่วมหัวพอดี
ครับ ปีนี้ถือว่าโชคร้าย เสียหายมาก
ๆ ก็สู้มันเนาะ สู้ต่อไปเนาะ พ่อใหญ่เนาะ
ดูแลมันต่อไป มันก็บ่อยากตายกันนะ
เออ มันก็บ่อยากตาย เฮาก็อยากได้ เฮาก็อยากกินหน่วยมัน
มันอยู่นำเฮา เฮาก็ต้องดูแลมันต่อ
เออ ของเพิ่นน่ะปลูก 2-3 ปี รู้ว่ามัน โอ้ย ใบก็ดี
ฝังไว้ซื่อๆ เพิ่นก็เป็น
เออ ฝังไว้ซื่อมันก็เป็นเหมือนของเฮาเทิงประคบประหงม นี่แหละครับ นี่แหละ อันมัน นี่ความหยังก็ความเพียรและความพยายามมันก็ว่ากันไปเนาะ ที่เคยออกดอกออกผลที่ให้เฮาได้กินได้ชิมเมื่อกี้นี่ก็ ปริมาณน้อยลง
ครับ มันได้รับผลผลิตน้อยลง
เอา นี่แหละครับพี่น้องครับ การที่เฮ็ดสวนทุเรียนหรือการเลี้ยงในภาคอีสานเนี่ยมันก็ต้องใช้ความพยายามพอสมควร เออ
ทุกอย่าง
เออ ทุกอย่าง
งานเกษตรทุกอย่าง เพราะว่า
เออ
พื้นฐานเราก็ต้องมาจากดิน
เออ
ถ้าดินบ่ดีก็ต้องออกแรงมาก
เออ ออกแรงแน่มากแรงง่ายว่าติ
ปรุงดิน ออกแรงกายออกแรงทรัพย์ ซื้อปุ๋ยมาบำรุง หาอินทรีย์วัตถุมาต่อเติมมาเทลงดิน จนกว่าดินสิปรับสภาพได้ มันก็เมื่อย
เมื่อยติ มื้อนี้มาเฮ็ดหยังแหน่ซะมื้อนี้อยู่ในสวนเฮานี่
นี่ก็นี่แล้วครับ ผมก็มาซ่อมทุเรียนนี่ล่ะ
ซ่อมทุเรียนต้นที่มัน
ครับ ต้นที่มัน
เสียหาย มันตายเนาะ ว่าง่ายๆว่ามันตายไปนั่นล่ะ มันตายไป รู้สึกว่าสิฮกๆจักหน่อยมื้อนี้บ่มีเวลาบ่หรือจั่งใด คือเพิ่งมาตัดบ่หรือจั่งใดนี่
แม่นครับ ผมก็ไปลุยทุเรียนใหญ่อยู่
โอ้ สวนพุ้น สวนเพิ่นมีสองสวนเด้อครับ พี่น้อง สวนนี้เพิ่นก็มาขยายใหม่ ขยายใหม่ก็ส่วนสิเลี้ยงให้มันโตก็ได้ปีหนึ่งแล้ว ถ้ามันบ่มีผลกระทบอีหยังมันสิส่ำต้นไม้ไผ่พุ้นล่ะเพิ่นว่า
แม่นครับ
ต้นไม้ไผ่พุ้นล่ะ แต่ว่ารอบนี้อะมันได้รับผลกระทบจากลมจากหนาว ทำให้ใบโลน ใบโลนเบิดนี่ครับ ที่เห็นอยู่นี่ ที่เห็นอยู่นี่ก็คือใบที่สองเนี่ยที่มันแตกออกมาใหม่นี่ครับท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่ครับ ผมก็ว่าสิเอามาให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งแต่โดนแล้วล่ะ เพิ่นก็ว่า โอ้ย มันบ่งามว่าซั่นว่า เอ้า มันก็เอาบ่งามนี่ตั๋วไปให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง บ่แม่นให้แต่เพิ่นเบิ่งของสวยๆงามๆ ก็เลยว่าจั่งซี้ดอก เพิ่นก็นั่นอยู่เด้ นี่ครับนี่ เวลาที่มันเป็นเชื้อรามาแล้ว กิ่งมันก็สิตายแบบนี้แหละครับ นี่ครับท่านผู้ชมนี่ นี่กิ่งมัน เพิ่นก็ว่าเอากรรไกรนี่แหละครับ แต่งออก ตัดออกว่าซั่นว่า แต่งออก ตัดออก นี่ครับ เพิ่นก็เสริมใหม่ เสริมที่มันตายไปแล้ว เพิ่นเอาต้นเก่าออก เปลี่ยนต้นใหม่ หาพันธุ์ใหม่มาปลูก หาต้นใหม่มาปลูก นี่ครับ นอกจากเพิ่นที่ปลูกในอันสวนทุเรียนแล้วเนี่ย เพิ่นก็ปลูกพืชเสริมครับ นี่ครับ มะเขือ มะเขือเปราะ กล้วยแหน่ บักฮุ่งแหน่ เป็นพืชเสริมเพิ่นว่า นี่ครับ บักพริกนำ บักพริกเพิ่นก็ดกดกเด้ครับนี่ นี่บักพริกเพิ่นก็ต้นใหญ่อยู่ นี่ครับ มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งว่าในกิจกรรมที่เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดอีหยังแหน่นะครับ มื้อนี้เพิ่นก็ เอาต้นมาเปลี่ยน นี่ครับ ต้นนี้เพิ่นเสริมราก เสริมรากเพิ่นงาม ใบโลนใบหยังขึ้นมาเพิ่นก็ อันนี้ก็ยังนี่นะครับ เพิ่นเสริมฮากเด้อครับเด้อ เป็นทุเรียนเสริมฮาก ต้นนี้แข็งแรงครับ อันนี้ก็ใบใหม่คือกัน เพิ่นว่าใบใหม่ เอามาเบิ่งท่านผู้ชม นี่ที่เห็นอยู่นี่คือใบใหม่ทั้งหมดเลย เพิ่นก็เฮ็ดงอมๆ กับภรรยาเพิ่นแหละครับ กับแม่บ้านเพิ่น เพิ่นซอยกันเฮ็ด มันก็บ่ไกลบ้านเพิ่นครับนี่ บ้านเพิ่นก็อยู่ เพิ่นก็ปลูกหลังบ้าน ปลูกหลังบ้านเพิ่น ต้นที่มันแข็งแรง ต้นมันงามก็งามอีหลีนะครับ นี่ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ก็ใหญ่อยู่ รู้สึกว่าสิใหญ่ขึ้นอยู่จักหน่อยอยู่ ใหญ่กว่าหมู่ ต้นมันสมบูรณ์ ตัวสแลนที่ว่ากันลมนี่เพิ่นก็บ่ได้ถิ่มนะครับ เพิ่นก็เก็บไว้ เอาไว้แต่ใช้ เพิ่นว่าเพิ่นก็เอาไว้แต่ใช้อยู่นี่ครับ สแลน เพิ่นก็เฮ็ดคือรีสอร์ทนี่ล่ะ เฮ็ดซุ้มเป็นซุ้ม กันลมไว้ถ้าปีหน้าว่าซั่น นี่ครับ สรุปแล้วก็คือว่าการที่เฮ็ดสวนทุเรียนในภาคอีสาน หนึ่ง ปัญหาเรื่องดิน ดินก็บ่สมบูรณ์คือทางจังหวัดทางจันทบุรีเพิ่น อันที่สอง ดินฟ้าอากาศมันก็บ่คือบ้านเพิ่นนี่ครับ สั่วมันสิปรับโตได้ สั่วมันสิเข้ากับภูมิอากาศบ้านของทรายมูลได้ ของอำเภอทรายมูลนี่ครับ มันก็ต้องใช้เวลาแหน่จักหน่อย มื้อนี้ก็มาอัปเดตให้พี่ให้น้องเฮาฟัง ให้เฮาเบิ่งครับ ว่าสวนเพิ่นได้รับผลกระทบแบบใด อิหยังจั่งใดนะครับ แต่ว่าสิ่งที่ได้ผลที่สุดก็คือนี่ครับ ต้นทุเรียนที่มันเสริมฮาก สิงาม สิงาม เจริญเติบโตดีๆ นี่ครับ เพิ่นเสริมฮาก เอาให้เบิ่งนี่ครับ ฮากมันก็เสริมฮากก็คือจั่งซี้แหละครับ ท่านผู้ชมนี่ครับนี่ อันนี้คือเสริมฮาก อันที่กระป๋องขาวๆ นี่เพิ่นก็เอาไว้กำจัดแมลงเพิ่น แมลงเพิ่น อันเจ้าของสวน อันพ่อใหญ่นบ อันของขาวๆ นี่เจ้าจำกัดแมลงอีหยังชนิดหยังนี่ที่เจ้าเฮ็ดอยู่นี่ ฮะ โอ้ นี่นะครับ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ที่เพิ่นอันนี้เพิ่นเอากาวมาติดอันฆ่าแมลงวันทองว่าซั่นเพิ่นว่า ฆ่าแมลงวันทอง แมลงวันทองนี่ก็จะมาเจาะบักพริกเพิ่น <laughs> เพิ่นก็เลยอันกำจัดมัน นี่ครับเป็นแมลงวันทอง บาดนี้สิไปเบิ่งของเพิ่นว่าเพิ่นเฮ็ดอีหยังนอข้างบนนี่ เออ นี่ครับ นี่บักแข้งบักหยังเพิ่นก็ได้กินตลอดเด้อครับเด้อ เอา อันนี้พ่อใหญ่นพเฮ็ดหยังเนาะนี่ อันนี้ โอ้ อันบ่อที่อันนั้นมานี่ นี่ครับ เพิ่นดูดน้ำขึ้นมา โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์เนาะ ใช้โซลาร์เซลล์ นี่ครับ บาดนี้เพิ่นบ่อยากเสียบ่อไปฟรีๆ <laughs> เพิ่นก็เอาปลามาปล่อยแหละครับ นี่ครับ นี่ เพิ่นได้หลายทาง เพิ่นว่า อย่างน้อยๆก็ได้กินแหละเนาะพ่อใหญ่เนาะ อันนี้ปลา อันนี้จะเอาปลาหยังมาปล่อยพ่อใหญ่
ตัวนี้ปลาหมอเทศครับ
โอ้ ปลาหมอเทศ หลายปานใดล่ะ
2,000 ตัว
2,000 ตัว โอ้ มันเลี้ยงได้อยู่บ่ 2,000 ตัว บ่ มันบ่แน่นบ่พ่อใหญ่
บ่แน่นนี่ครับ
โอ้ พอดีบ่
ส่ำนี้เพิ่นสิใส่ได้ 3-4 พันตัว
โอ้ ส่ำนี้เพิ่นว่ามันใส่ได้ 3-4 พันตัว นี่ครับ นี่ท่านผู้ชม เพิ่นกะน้ำนี่เพิ่นกะบ่ปล่อยให้มันเสียประโยชน์โดยเปล่าประโยชน์ดอกครับ นี่เพิ่นก็เอาปลาหมอมาเลี้ยง อันนี้ 2,000 ตัว เลี้ยงกินหรือเลี้ยงขายก็พ่อใหญ่
ก็มันก็ต้องได้ขายแล้วครับ
โอ้ ผู้ใดมาซื้อก็ขาย เออ มันหลายเนาะ
กินบ่ทันดอก
กินบ่ทัน เออ นี่ครับ กินบ่ทัน คันผู้ใดสนใจ หรือว่าอัน อีกจักเดือนก่อนสิได้กินมันนี่ กะว่าเบิ่งทรง
ตัวนี้อีกจัก 3 เดือนนี่แหละครับ
อีกจัก 3 เดือนว่าติ นี่แหละครับท่านผู้ชม ถ้าอีก 3 เดือนหรือว่าท่านผู้ชมเหมือนเดี๋ยวอยู่ใกล้ๆแถวนี้ก็อยากกินป่นปลาหมอหรืออิหยังมา ป่นปลาหมอเทศนี่ครับ นี่ก็มาหาเพิ่นได้นี่ครับ อยู่สวน
เกี่ยวข้าวไปหาปีใหม่พุ่นล่ะนี่
โอ้ เกี่ยวข้าวหา เกี่ยวข้าวติ
ครับ
โอ้ สิมันอยู่ดอกเนาะ คันว่าซั่นเนาะ พอดีเนาะ เออ เพิ่นครับ เพิ่นก็เอาน้ำจากนี่ แทนที่เพิ่นสิหดอันนั้นอย่างเดียว เพิ่นก็บ่เด้ครับ เพิ่นก็ได้ประโยชน์หลายอย่าง หนึ่งเลี้ยงปลาพร้อม ก็สองก็ได้เอาน้ำหดบักทุเรียนเพิ่น มาพ่อใหญ่ อันสมมุติว่าอันนี้มันนี่ มันสิเพิ่มคุณค่าทางน้ำบ่ หรือว่ามันสิเป็นปุ๋ยเฮาบ่ บักขี้ปลาขี้หยังนี่ มันสิเป็นจั่งใด หรือว่ามันสิมีผลอีหยังบ่กับ
ก็สิมีผลแน่อยู่ครับ
บ่
ก็ย้านอยู่
ย้านบ่
แต่ว่ามันก็เฮ็ดไปแล้ว
เออ อันย้านเวลาเฮาไปใส่หดบักทุเรียนเฮาว่าติ
ครับ
ย้านมันมีเชื้อโรคบ่
บ่ครับ ย้านเรื่องค่า pH ของน้ำไปมีผลเฮ็ดให้ค่า pH ดินเปลี่ยนแปลง
โอ้ ครับ เพิ่นก็ย้านอยู่ซั่นว่า <laughs> ย้านน้ำไปเปลี่ยนค่า pH เฮ็ดให้อันค่าน้ำมันเปลี่ยนแปลงเวลาเฮาไปหดบักทุเรียนเนาะ แม่นบ่
ครับ
ข่อยผัดว่ามันข่อยก็ผัดเข้าใจว่ามันสิเป็นปุ๋ยซั่นเด้
ก็ส่วนหนึ่งก็เป็นปุ๋ยนั่นล่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นปุ๋ยแล้วว่าติ
แต่ว่าในความเป็นปุ๋ยนั่นล่ะ
เออ
มันอาจจะเกินน่ะนะครับ
เออ ปุ๋ยอาจสิเกิน <laughs> เอาทดลองเบิ่งเนาะ
ครับ
เออ ทดลองเบิ่งเป็นการทดลองเบิ่งว่า ในแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นมันสิเป็นมีผลกระทบกับสวนทุเรียนเพิ่นบ่ว่าซั่นว่าแต่ว่าคันมีผลกระทบหลายก็สิพู้นแหล้วเฮ็ดให้สวนทุเรียนเราบ่เจริญเติบโต <laughs> เอาเพิ่นเฮ็ดหลายอย่างครับอันนี้เพิ่นก็เฮ็ดไว้กินดอกคันบ่นั้นมาก็2,000ตัวนี่มาก็เพิ่นก็สิผู้ใดบ่ซื้อเพิ่นก็ขายก็มีหยังสิฝากพี่ฝากน้องเฮาบ่ในเรื่องของการทำงานการเกษตรนี่เอาตามที่พ่อใหญ่นบได้ศึกษาได้อิหยังมาก็แล้วแต่ได้เฮ็ดมานี่จนฮอดเวลานี้แล้วเนี่ยมีหยังสิฝากไปหาพี่ท่านพี่น้องเฮาท่านผู้ชมเฮาที่รับชมอยู่ทางบ้านบ่
ก็งานเกษตรนี่เฮ็ดได้ก็บ่รวยว่ะ
เออเออเออ
<laughs> ผมเฮ็ดมานี่บ่ได้เงินญ้อนงานเกษตร
เออเออ
แต่ว่าก็ได้เฮ็ดได้ความสดชื่น
เออ ได้
ได้ความสุข
ความสุข
ว่าง่ายแปลงความเมื่อยความทุกข์จากการได้เฮ็ดแหมมันเป็นความสุขเพลิดเพลินไปกับมัน
เออ เออหนึ่งได้ความเพลิดเพลินได้ความสุขถ้าถามว่าสิรวยบ่นี่บ่มีดอกว่าติ
แฮง แม่นแฮงก็เสียเงินก็เสียเดะ
แต่ว่า <laughs> เออเออเออแฮงก็เสียเงินก็เสีย
<laughs> เออ
เออเอาต้องเป็นคนใจมักพอสมควร
แต่ว่าก็ แม่น
เออ
ต้องมีความอดทนมีใจมักพอสมควร
อืม เออ
แต่ว่าคนมักเนาะ
เออ คนมัก
เดี๋ยวเห็นมันก็
อยาก
สิ่งมีชีวิต
อยากเฮ็ดแม่นบ่
เห็นปลา
อืม
เห็นปลาบ่อน
เออ
เห็นน้ำเป็นพงออกมาก็
อืม อืม นี่ครับ
ถือว่ามีความสุข
อืมหนึ่งได้ความสุขเพิ่นว่าได้ความเพลิดเพลินเพิ่นว่า ถ้าไปหวังว่าสิทำเกษตรรวย <laughs> คือสิเป็นไปได้ยากอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเพิ่นว่าเนาะแต่ว่าถ้าบ้านเฮามันก็คือแบบเพิ่นเว้านั่นล่ะครับ แต่ว่าถ้าทางแถวๆว่าเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเพิ่นนั่นแถวๆจันทบุรีนั่นเพิ่นเฮ็ดเป็นอาชีพหลักเลยเนาะพ่อใหญ่เนาะ
เขาก็พื้นฐานดินดีนะครับเฮ็ดหยังก็บ่ได้ลงทุนหลาย
อืม อืมพื้นฐานดี
เฮ็ดแล้วมันก็มีกำไร
เออเฮ็ดแล้วมีกำไรก็เลยอยากเฮ็ดก็เลยเฮ็ดเป็นอาชีพหลักได้
บ้านเราเฮ็ดแล้วมันขาดทุน
อืม
ทุกอย่าง
อืม
ทำนาก็ขาดทุน
อืมทำนาก็ขาดทุน
เพราะพื้นฐานของดินไม่ดี
อืม อืม
แก่ปุ๋ยคอกลงไปสะลงไร่นา
อืม
ก็แก่ลงไปบักหลาย
อืม
เติมด้วยปุ๋ยเคมีอีกล้วนแต่ลงทุนทั้งนั้นเลย
อืม อืม อืม
แต่ว่าถ้าแถวดินที่เพิ่นที่แถวภาคกลางภาคตะวันออกเนาะดินเพิ่นอุดมสมบูรณ์
อืม
เพิ่นเฮ็ดหยังเพิ่นก็
มัน
ง่ายไปเบิด
เออ มันง่ายไปเบิด
ลงทุน
บ่เด้พ่อใหญ่ อันในส่วนหนึ่งข่อยว่ามัน เฮาแก่ไปแล้ว มันมีส่วนบ่ว่ามีน้ำสะปุ๋ยเฮาหนีเห็นไหม มันเป็นไปได้บ่
สะลงทางล่างพู้นแหละครับ
สะลงพุ้นละแม่น้ำซีพุ้นละบ่ติ
บ่ครับ ลงข้างล่าง
โอ้ ลงพื้น ลงพื้นบาดาลพุ้นบ่
เกินกว่าระดับรากพืชจะดูดมาใช้ได้
โอ้ ครับ ครับ
เพราะว่า ครับ โครงสร้างของ
ดิน
ช่องว่างระหว่างเม็ดดินเนาะ มันก็สิมี
มันหลายโพด มันหลาย ช่องว่างมันหลาย
ช่องว่างมันใหญ่
ช่องว่างมันใหญ่
เออ
บาดนี้เวลาเฮาเอาปุ๋ยลงไปมันก็ลงข้างล่างพุ้น
ลงข้างล่าง
เออ บาดนี้ปุ๋ย บาดนี้อันพืชสิเอามากิน
มันดูดกินบ่ทัน
มันดูดกินบ่ทัน เพราะว่ามันอยู่เลิก แม่นบ่
ลงไปเบิด
มันลงไปเบิดแล้ว
เออ ลงไปได้ไวก่อน
เออ มันลงไปไวโพด ลงไปโพด
ดูดได้ซับไว้นะ
เออ เออ บาดนี้อันมีหลักบ่ว่าอันเฮ็ดจั่งใด สมมุติว่าเฮาไปหว่านข้าวหว่านหยังนี่ มีหลักบ่ว่าเฮ็ดจั่งใดเฮาจั่งสิสามารถให้เอาปุ๋ยกับพืชนั่นน่ะ ให้มันตรงกันนั่นนะ <laughs> มีวิธีการบ่พ่อใหญ่
ปุ๋ยกับพืชแนวใดครับ
หมายถึงว่าเฮาหว่านไปแล้วก็ให้มันได้กินนั่นแหม ให้มันกินทันนั่นแหม
ก็มีแต่เรื่องการปรุงดินนะครับ
โอ้ มีเรื่องการปรุงดินอย่างเดียว
ปรุงดินให้มันมีอินทรีย์วัตถุ สำหรับดูดซับ
ดูดซับปุ๋ยไว้
ไว้
ดูดซับปุ๋ยไว้ บ่ให้ปุ๋ยมันไหลลงข้างล่างเบิด ฮากมันสิไล่กินบ่ทันแล้วเนาะ มันก็บ่ได้ใหญ่เร็วคือยังไล่กินโลดเนาะ
มันบ่ได้ดูดกินคือเฮาดูด
ดูดน้ำกาแฟ
มันก็ค่อยดูดกินของมัน
เออ เอา เพื่อมันก็ค่อยดูดกินของมัน มันบ่คือเฮาดูดกินกาแฟเด้บัดนี้ เออ เออ ครับ มีหยังสิฝากพี่ฝากน้องเฮาอีกบ่ มีส่ำนี้บ่ หรือจั่งใดน้อ ว่าซั่นดอก สำหรับเกษตรกรที่สนใจเนาะ
ครับ
ในภาคอีสานเฮานี่ก็ บางคนก็หาอยากมีแนวความคิดอยากเฮ็ดเนาะ แม่นบ่ หาอยากมีสวน มีฮั้ว มีสวนอยู่ในพื้นที่ในภาคอีสานแล้ว อยากกลับมาเฮ็ดอยู่บ้านอยู่ซองจั่งซี้เนาะ แม่นบ่พ่อใหญ่เนาะ
ครับ
ก็มาเอาเพิ่นเป็นตัวอย่างก็ได้นี่ครับ เฮ็ดได้อยู่ แต่ว่ามันต้องใช้แฮงหลาย
ใช้แฮง
ใช้แฮงทุนทรัพย์นำ ใช้แรงงานนำ
มีต้นทุนอยู่มากพอสมควร
ต้นทุนมากพอสมควรถึงต้นทุนด้านความรู้นำ
ครับ ต้นทุนก็เริ่มต้นจากมีที่ดิน
มีที่ดิน
มีที่ดิน มีแหล่งน้ำ
มีแหล่งน้ำ
มีความรู้ มีเงิน
มีเงิน มีปัจจัยเนาะ มีเงิน
มีแรง
มีแรง
มีเวลาให้มัน
มีเวลาให้มันพร้อม อันโว้ย
มีใจ
บาดนี้คันพวก
มีใจอีก
เออ มีใจอีก คันพวกใหญ่อยู่กรุงเทพฯว่าสิมาหยอดเฮ็ดแต่ละอาทิตย์นี่แล้วแม่นบ่นี่
แล้วครับ
<laughs> แล้วเลยว่าติ เบิดสิทธิ์เลยเนาะ
เออ
เออ เออ เออ เออ
ปลูกพืชก็ต้องได้ดูแล
เออ ปลูกพืช
บ่แม่นฝังไว้แล้วก็
หนีไป
หนีไปก็
กลับมาเบิ่งคือบ่ใหญ่จักเทื่อบัดนี้
ครับ
เออ เออ
เป็นสิ่งมีชีวิตเนาะ
มันเป็นสิ่งที่มีชีวิต
มันต้องดำเนินไปแต่ละวันละวัน
โอ้ อันนี้ระบบน้ำเจ้านี่บ่ได้เสียค่าไฟบ่ แม่นบ่
เสียค่าไอ้ดูดเข้าระบบสปริงเกอร์
อ๋อ
ดูดน้ำขึ้นมาใส่บ่อบ่ได้เสีย
โอ้ ครับ เพิ่นมีสองขยักครับท่านผู้ชม หนึ่ง ไอ้ดูดน้ำขึ้นมาพักในบ่อนี่เพิ่นใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แต่ว่าบาดนี้ดูดน้ำจากท่อไปหาอันต้นบักทุเรียน
ครับ ใช้ไฟฟ้า
โอ้ ใช้ไฟฟ้า โอ้ เพิ่นมีสองระบบ <laughs> เพิ่นมีสองขยัก เออ ก็สิเซฟอยู่ดอกเนาะ ก็สิบ่แพงปานใดดอกแม่นบ่
ครับ
เออ บ่แพงปานใดดอกเนาะ เอา ก็สำหรับมื้อนี้ ช่องway to go ก็ต้องขอขอบคุณสวนทุเรียนตานพครับ ที่เพิ่นให้ได้คุยได้จา แล้วก็ได้เว้ากับพี่กับน้องนำว่าปัญหาของเพิ่นคือหยัง แล้วก็การแก้ไขปัญหาของเพิ่นมีหยังแหน่ แล้วก็นี่แหละครับ กับแนวความคิดนี่แหละว่าในการที่จะเฮ็ดหยังแต่ละอย่างมันต้องมีหลายๆ ปัจจัยนะครับ เอาไปใช้กับเจ้าของก็ได้ครับ ผู้ใดคิดว่าสิหาความรู้แล้วก็มาเฮ็ดคือเพิ่นก็ได้ครับ แต่ว่าต้องมี คืออย่างน้อยๆ ก็ต้องหาให้มีปัจจัยคือเพิ่นเว้านั่นล่ะครับ มีใจมักนำ มีความรู้นำ มีที่ดิน มีต้นทุนนั่นแหละครับ นะครับ สำหรับมื้อนี้ช่องway to go ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ